สวัสดีนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาทำย้อนหลังเบื้องหลังจากที่ผมได้ทำคลิปแจกโปรอันที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดโปรนะครับ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนนั้นกดคำว่า Happy Mod นะครับ Happy Mod นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะ กดตรงนี้ครับ มันจะขึ้นว่าดาวน์โหลด Happy Mod นะครับ จากนั้นกดตรงนี้นะครับ กดคำว่าดาวน์โหลด อ่ะ กดนะครับ ดาวน์โหลด เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูนะครับ เพราะถ้าไม่นั้นเดี๋ยวมันจะหายนะ เอามาเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็กดคำว่า Happy Mod นะครับ ติดตั้ง อันนี้ติดตั้งนะครับ เปิดแอปนะครับ เปิดตามนี้เลยนะครับ จากนั้นรอให้มันมานะครับ นี่มันจะขึ้นว่าไม่มีไวรัสนะครับ กดอนุญาตนะครับ รอเริ่มต้นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ อะไรเนี่ย ทุกคนก็ไม่ต้องไปสนใจคลิปวิดีโอนะครับ จากนั้นก็ทำการกดคำว่าตกลงนะครับ ใช่ ตกลงนะครับ อ๋อ มันจะขึ้นแบบนี้ เมื่อกี้ผมลืมไปว่าผม อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดต่อตอนที่มีโฆษณานะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้มีการตัดต่อโฆษณาที่เรียบร้อยแล้วก็รอสักครู่นะครับ เรารอให้มันมานะครับ อ่ะ เริ่มต้น เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนลง OBB ด้วยนะครับ กดคำว่าติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะ ขออนุญาตนะครับ รอสักครู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต กดคำว่าอนุญาตนะครับ ติดตั้งนะครับ รอให้มันมานะครับ อ่ะ จากนั้นกดคำว่าเปิดนะครับ มันจะขึ้นว่าติดตั้งแอปแล้วนะครับ กดเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เรากดคำว่าปรากฏด้านบนสุดนะครับ เปิดนะ นี่ กด Roblox ครับ จากนั้นก็ อ้าว อ๋อ มันมาแล้วครับ เราใช้แอปนี้นะครับ อันนี้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมโหลดใหม่นะ รับรองว่าโปรนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ มอดโปรยูนะครับ เข้าสู่ระบบ อ่ะก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับลง OBB นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ